สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ไปโรงเรียนกันเช้าวันจันทร์เช้าวันจันทร์จ้ะเช้าวันจันทร์มื้อนี้พระอาทิตย์แจ่มใสดีขนาดเลย คือสิแดดเหมือนมืออยู่ดอกเบิงทรงไปกันจ้าพี่น้อง ไปโรงเรียนไปโรงเรียน ตื่นเต้นเด้มื้อใดไปโรงเรียน <coughs> เจ็ดโมงสิบสามนาทีจ้ะอุ๊ยจุ๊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 เอาแว่นตาก่อน เป็นตาแดดแห้งอยู่บ่มีการเตรียมพร้อมหยังเลย อ่ะ ลืมล็อกรถด้วย มื้อเช้าลุงตื่นมา เอ่อ ลุงตื่นมาเตรียมรถให้ เพราะว่าไคแน่ช่วงนี้บ่ทันได้มันบ่มีหิมะแล้ว แดดดีแต่ว่าสามองศา แต่ว่าเพิ่นกะ เพิ่นกะมาสตาร์ทรถให้นะ เพราะว่าเอเป็นเอ่อมนุษย์แบบว่า <laughs> ชอบลืมสตาร์ทรถบางเทื่อต้องเสียเวลามาเฮ็ดรถเฮ็ดหยังอีกเนาะ แดดแฮงมากพี่น้อง แดดดีมากเลย มื้อนี้เนาะจ้าเอก็สิมีโอกาสได้มาคุยเรื่องเอ่อราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันน้ำมันอยู่ในเดนมาร์กณปัจจุบัน เอ่อมื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะจ้าราคามันลดลงมาจากเอ่อมื้อที่เอไปเติม เอสิมาเว้ามื้อที่เอไปเติมก่อน เอเติมน้ำมันประมาณวันพฤหัส วันพฤหัส วันเอ่อวันพุธตอนแลง เอ้ยบ่แม่นวันอังคารตอนแลงวันอังคารตอนแลงเอมีโอกาสได้ขับรถผ่านปั๊มน้ำมัน เอเลยทักท้วงกับน้องเอ่อคนที่ไปนำกันน่ะเนาะว่า เฮ้ย น้ำมันอิหยังดีเซล ดีเซลคือสิแพงกว่าเบนซินว่าซั่นบัดนี้มันขึ้นเนาะพี่น้อง มื้อที่เอไปเบิ่งมื้อที่แรกเลยนั่นสิบสาม สิบสามโคนสิบสามจุดเจ็ดเก้าเบนซินเด้อนี่ เออบ่แม่นดีเซลสิบสามจุดเจ็ดเก้าเบนซินนั่นสิบสี่หน่อยๆบัดนี้มื้อรุ่นมาอ่าเบนซินอยู่ท่อเก่าสิบสี่กว่าๆเกือบเกือบสิบห้าแต่ว่าบัดนี้ดีเซลไหม ดีเซลแซงไปสิบหกพี่น้องสิบหกจุดสามเก้ามาฮอดบ้านก็บอกลุงเลยไปเติมน้ำมันรถให้ข่อยเพราะเอขับเอ่อรถคันคันแดงที่เอขี่อยู่นี่เอ่อเปอร์โยเปอร์เชอร์เนาะเพอร์เชอร์ถ้าภาษาเดนมาร์กแต่ว่าภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นเปอร์โยเนาะเป็นรถฝรั่งเศส เอ่อก็เติม ลุงไปเติมให้พี่น้อง สิบหกจุดสามเก้า บ่เคย บ่เคยเติมน้ำมันแพงประประมาณนี้ ปกติเอ่อ เต็มถังสิอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่า สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบก็เคยเติมเต็มถัง สามร้อยห้าสิบ แต่ส่วนมากไอ้สิขี่แบบว่า ขี่แบบว่าเกือบหมดแต่ว่าบ่ถึงกับหมดดอก เกือบหมด แต่ว่าบ่ถึงกับเกลี้ยงบ่ถึงกับหมดเอ่อ บัดนี้มื้อนั้นไปเติมได้ให้ลุงไปเติมให้หัวใจเกือบหักพี่น้องจ๋า หกร้อยหกร้อยห้าสิบโครนไหม เป็นเงินไทยสามพันห้าเอ้ยสามพันสองร้อยห้าสิบ สามพันสองร้อยห้าสิบน้ำมันสี่สิบลิตร สามพันสองร้อยห้าสิบ เอ่อบาท แล้วก็เติม ได้สี่สิบลิตร บัดนี้ลุงเลาก็หัวเราะเนาะ เพราะว่า เอ่อ เพิ่นก็ขำน่ะ เพราะว่า มื้อที่เลาไปเติมให้เอน่ะ เบนซิน ถูกกว่าดีเซลพี่น้อง เบนซินอยู่ที่สิบห้ากว่า แต่ว่าดีเซลน่ะ พุ่ง พุ่งปี๊ดขึ้นไปเลย พุ่งเกินแบบว่า เกิน เกินไปคักเลย เกินไปจนแบบว่า เลา เลาก็แบบว่าไปเติมให้อยู่ เลาก็เติมให้เต็มถังล่ะ สี่สิบลิตร เลาก็ มาฮอดเรือนเลาก็เอา อั่น เอ่อ สลิปให้ เอ่อ เอ่อ ใบเสร็จน่ะ เอาให้ เอาให้เบิ่ง อันที่รักเธอเบิ่งอันนี้ใบเสร็จนี่ แล้วเพิ่นก็เอาบัตรมาคืน เพราะว่ามื้อ มื้อนั้นเอเติม เอเอาบัตรเอเติม เอาบัตร เอ ที เอ็ม เอเติม เอาบัตร เอ่อ วีซ่าเอเติมเนาะ หกร้อยห้าสิบโครนที่รักว่าซั่นว่า ฮ้วย ซั้นดอก แม่นหยังล่ะบาดนี้ อันเงินเดือนเท่านี้ เฮา อั่น เฮาสิมาคาแต่เติมน้ำมันอยู่มันสิได้อิหยังเนาะพี่น้องแม่นบ่ ไอ้ บัดนี้เอก็เลย <laughs> มื้อรุ่นมาเดะ มันขึ้นแค่มื้อนั้นมื้อเดียว มื้อนั้นมื้อเดียว มื้อที่เอไปเติม ขึ้นมื้อนั้นเหมือนมันรู้เลยว่า เดี๋ยวทิติมาสิไปเติมน้ำมันเด้อ กับขึ้นไว้รอเลยจั่งซี้นะ กะเทิงอยากหัว เออ จั่งซี้ก็มีเนาะพี่น้อง มื้อรุ่นมาน้ำมันลง ลงมาสิบสาม ขาดทุนแล้วข้อย ขาดทุนไปสามโครนต่อลิตรเด้ ต่อลิตรร้อย เอ่อ สิบห้าบาทต่อลิตรขาดทุนไป ทั้งอยากหัวทั้งอยากไห้จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าก็ ก็คือก็ ก็ ก็ เอา เอา เอาตรงตรงเทื่อเดียวก็บ่เป็นหยัง ก็เลยยอม เพราะว่า เอ่อ ในอนาคตถ้าเลาอยู่สิบสามกว่ามันยังดีกว่าสิบหกเนาะพี่น้อง สามบาท สามบาทคักคักที่ เอ่อ ที่เสียโง่ บ่ได้เสียโง่ดอกแบบว่า น้ำมันมื้อนั้นก็บ่ถึงกับว่าหมด แต่เอย้านมันดันขึ้นไปฮอดยี่สิบ กลัวที่มันจะดีดขึ้นไปฮอดยี่สิบโครน ย้านแรง ถ้าขึ้นยี่สิบโครนเอต้องเติมน้ำมันพันหนึ่งได้เต็มถังน่ะ เอก็เลยแบบ โอเค ก็ยอมไปมื้อครั้งเดียวพี่น้อง เก็บบิลนั่นไว้อยู่ เก็บบิลนั่นไว้ท่าเชยชมอยู่ว่าซั่นเถาะ หนึ่งลิตร สิบหกจุดสามเก้า จำขึ้นใจเลยอันดีเซลไหม บ่เคยแพงปานนี้แถมมื้อที่เอไปเติมน่ะ ที่ลุงไปเติมให้น่ะแซงเกินเบนซิน นี่ตี้ที่มันเจ็บใจอ่ะแซงเกินเขาไปได้จั่งใด ก็หวังว่ามันสิบ่ เป็นผลกระทบต่อคนอื่นเนาะแต่ว่าเอกก็แค่ทดลองไปครั้งเดียวก็บ่เป็นหยังก็ซ่างหัวมันครั้งเดียวก็เกินพอเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือมาเว้าสู่ฟังขำๆทั้งสิขำทั้งสิไห้ก็บ่รู้จักสิขำหรือจักสิไห้ดีซั่นเด้ บ่รู้คือกันว่าสิขำหรือสิไห้ดีพี่น้องคิดว่าจั่งใด แต่ว่าเอกกะเอกกะ ขำขำน้อยๆแต่ขำบ่โดนดอกขำขำบ่ค่อยออกปานใด แต่ความโชคดีก็คือเลาขึ้นแค่มื้อเดียว มื้อเดียวมื้อนั่นล่ะมื้อที่เอ่อลุงไปเติมให้แหม นี่แหละพี่น้องมาเว้าสู่ฟัง หัวใจหัวใจเกือบหักเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาขึ้นตอนเอ่อขึ้นตอนเอ่อ สงครามพอดีซั้นเดะมันก็สิประมาณนี้เนาะอันนี้ก็บ่มีหยังมาเว้าสู่ฟัง เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า